เอาแล้วไง นาย ณภัทรลูกชายหัวแก้วหัวแหวน อันฟอลโล่แม่หมูพิมพ์ผกาแล้ว เอาแล้วไง ล่าสุดทางด้านนาย ณภัทรลูกชายหัวแก้วหัวแหวน อันฟอลโล่แม่หมูพิมพ์ผกาแล้ว หลังแม่อันฟอลโล่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮา เมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างหมูพิมพ์ผกา อันฟอลโล่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชายนาย ณภัทร ท่ามกลางความงงของแฟนคลับ ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตคาดเดาสาเหตุที่แม่หมูพิมพ์ผกา อันฟอลโล่ไอจีแฟนลูกชาย ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก โดยชาวเน็ตส่วนมากต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า น้อยใจห่วงลูกชายไหมคะ ช่วงนี้ลูกชายคลั่งรักมาก หรือลูกชายติดแฟนจนลืมแม่ ห่วงลูกชายหรือเปล่า ตอนนี้คลั่งรักมาก ห่วงลูกแน่ๆเลย อารมณ์แบบพอเป็นแฟน แฟนสำคัญกว่าแม่อะไรอย่างนี้ เดาออก อาจจะมือลั่นไปโดนก็ได้ค่ะ รอฟังแม่นะ อย่าพึ่งโยง กราบ งานนี้เรื่องราวเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง และล่าสุดทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกา เคลื่อนไหวเศร้า โดยในรูปทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกา โพสต์สตอรี่นั่งกินข้าวคนเดียวที่บริเวณหน้าบ้าน ในช่วงที่ฟ้าใกล้มืดแล้ว ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสื่ออะไรเป็นในๆหรือไม่แต่อย่างใด ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าไม่เพียงแต่แม่หมูพิมพ์ผกาที่อันฟอลโล่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนาย ณภัทร แต่ทางด้านนาย ณภัทรนั้นก็อันฟอลโล่แม่หมูพิมพ์ผกาเช่นเดียวกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้กันเป็นอย่างมาก